สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อยู่ใน map เดิมนะครับผมนะซึ่งคือผมเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าพี่ map มันอัปเดตเข้ามาแล้วนะฮะมีเอ่อไททันแบบ เอ่อบรรพบุรุษนะครับผมนะเขาเรียกว่าเอเรนร่างสุดท้ายอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มีฟรีด้าเข้ามาแล้วนะครับจริงๆ map นี้มันมีนานแล้วนะครับผมนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะแบบมาอัดคลิปแต่คือผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนเดิมปะวะอะไรประมาณนี้นะครับแค่เปลี่ยน map ใหม่นะก็โอเคไหนๆก็ไหนๆละก็มาดูกันเลยดีกว่านะว่า อัปเดต map ใหม่มานะครับผมนะฮะแล้วก็มีพวกอ่าเอเลนอะไรเงี้ยดูว่ามันจะเดินทำลายเมืองอะไรอย่างงี้ป่ะผมว่ามันทำลายได้นะเออคือแบบบ้านแต่ละหลังก็สามารถที่จะทำลายได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูดีกว่านะว่าเอเลนจะมาฝั่งไหนนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมาฝั่งกำแพงใช่ไหม ตอนนี้แม่งมีกำแพงล้อมรอบเลยนี่หว่าเออ โอเคฮะเดี๋ยวรอ คือถ้าเอเลนมานะฮะมันจะเป็นท้องฟ้าแบบสีแดงนะครับผมนะหรือว่าถ้าฟรีด้ามาก็จะเป็นสีอ่าสีฟ้าปะสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ แบบว่าสีมืดๆหน่อยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวก็ต้องรอดูฮะว่ามันจะมากี่นาทีนะครับผมนะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างให้ดูฮะว่ามันสามารถที่จะทำลายบ้านได้ อืมแล้วคิดสภาพดูนะฮะว่าไททันมือมาฮะเดินมาเงี้ยเดินแล้วมันจะทำลายได้เปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ทำลายได้ปะ เออขนาดแบบไททันปกติหรือว่าที่เราแปลงร่างนี่ก็เหยียบบ้านไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นปะเออถ้ามันเหยียบบ้านแล้วพังนี่คือมันจะดูอลังการนะเออ แต่นี่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมถ้าให้ผมเดามันน่าจะเกิดฝั่งนี้ปะ ไม่รู้เหมือนกันแค่นี้ รอดูแล้วกัน โอ้ ฟรีด้ามาก่อนนะทุกคนเนี่ยผมนะฟรีด้ามามันก็จะท้องฟ้านะครับผมนะเป็นตอนคืนนะผมชอบนะเออสีนี้นะครับผมนะเอ้ยเย้ยมีเพลงปิดได้ป่ะเนี่ยปิดไม่น่าได้ฮะปิดติดลิขสิทธิ์แน่เลย ปิดทันเปล่าไม่รู้ ปิดเสียงผมขอปิดเสียงเกมก็แล้วกันนะคือมันปิดข้างล่างมันไม่ได้นะครับผมนะเนี่ยผมจะลองปิดข้างล่างให้ดู เนี่ยนะผมปิดข้างล่างแล้วแล้วผมจะลองเปิดเสียงมันจะมีเสียงเพลงอยู่นะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยไอเสียงดังฟังชัดเลยขนาดปิดข้างล่างแล้วนะแล้วฟรีด้าเกิดไหนวะ เกิดในเมืองหรือเกิดนอกเมืองอะ ผมว่าน่าจะเกิดนอกเมืองไว้นี่โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าฮะ เกิดไหนวะมองไม่เห็นเลยมองยากกว่าเดิมอีกฮะแมปเดิมแม่งยังมองง่ายกว่าอีกนะ เฮ้ยเหี้ยไอ้กูมีปัญหาขึ้นกำแพงอีกอะ ไหนอะ อ้าว อยู่ไหนวะ นอกเมืองก็ไม่มีนะทุกคน หรือว่ามัน ผมว่ามันน่าจะสุ่มสปาวทั่วแมปเลยจริงๆ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบหาแป๊บนึงนะฮะ เอ้า อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ เฮ้ย ผมหาทั้งในเมืองและนอกเมืองแล้วนะทุกคน เอ้า ลองไปดู ลองดูอีกทีดิ คือแมปมันก็มืดมืดด้วยมองไม่เห็น มองไม่ค่อยชัดนะทุกคน ไหนวะ ข้างนอกก็ไม่มี เฮ้ย คือแมปมันอัปเดตมาครับผมนะ แล้วคือแมปมันใหญ่มากอะ แล้วแม่งก็มีแต่เมืองมองอะไรแม่งไม่เห็นเลยวะทุกคน ปกติมันจะเรียกไททันมาด้วยไม่ใช่เหรอฟีฟ่าผมไม่เห็นแสงมันเรียกเลยมันผมไม่เห็นเอ้ยผมไม่ได้ยินเสียงหรือไม่ได้เอ้ยผมปิดเสียงด้วยวะผมไม่ได้อ่าผมไม่เห็นที่มันฟ้าผ่าเลยวะ เนี่ยอยู่ไหนวะ เอ้า <laughs> ไอ้ ผมหาไม่เจอจริงนะนี่ เอ้าเฮ้ย ผมอันนี้คือผมไปแบบรอบรอบแมปแล้วนะครับผมเนี่ยแล้วก็ผมก็มาดูข้างในก็ไม่เจอ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเล่นอ่ากับโหมดกับคนอื่นดีกว่านี่เล่นในเซิร์ฟ วี พี มันบั๊กเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่โอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับผมนะตอนนี้มาแล้วผมเล่นกับผู้เล่นอื่นนะดูดิว่ามันอยู่ไหนวะผมเอ้ยตรงนั้นปะแปลงร่างตรงนั้นปะหรือว่าเป็นผู้เล่นอื่นไปดูก่อนนะ ใช่ฟีด้าเปล่า ไม่ใช่ นี่เป็นผู้เล่นนะฮะที่แปลงร่าง จริงๆมันมีเอเลนด้วยนะตอนแรกผมผมไม่ได้เข้ามาอัดคลิปนะครับผมเข้ามาแล้วมันมีเอ่อท้องฟ้าสีแดงนะแต่ผมก็มองไม่เห็นเอเลนผมก็เลยออกไป เอ้ฟีด้าอยู่ไหนวะ เอ้ยตรงนั้นเหรอ อ๋อติดอ๋อ ใช่ปะ นี่ปะนี่ปะอ๋อนี่นี่เจอแล้วฟีด้ามาแล้วครับผมนะเกิดในเมืองเมื่อกี้ผมทำไมผมไม่เจอวะ เนี่ยผมมาคนไปลุมตีฟีด้านะครับผมนะเพื่อที่จะเอาพลังนะทุกคนก็น่าจะเหมือนเดิมนะผมว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะ ไปช่วยเขาตีกันแล้วกัน เพื่อให้เพื่อดูว่าเอเลนจะเกิดหรือเปล่าฮะเอเลนเกิดมันจะเป็นยังไง นี่ครับผมฟีด้าจะมีลำแสงสีม่วงนะติดตามตัวเนาะเพื่อที่จะแยกได้ง่ายๆ อยู่ไหนอ่ะ ลุมมันเพื่อนลุมมันลุมมัน ต่อยกันเองเปล่าวะกูว่าเนี่ย โอ้โอ้กระเด็น เฮ้ยใครวะ นี่คือคนอ๋อคือคนกระดูกฟีด้ากระดูกฟีด้าตายละ นี่ปะนี่ปะ โอ้โหอย่างโหดเลยฟีด้า ลงมันเพื่อน ผมรู้สึกว่าแม่งมาบวกในเมืองแล้วรู้สึกมันแคบดีก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองเนี่ย เอ้ยบ่มดิบ่มดิ โอ้ เร่ง ตายยังวะ ยัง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  เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย แมปนี้แม่งก็ดอแม่งก็ดูยากเหลือเกินนะ อันนี้มันลอยฟ้ามันลอยฟ้ามันลอยฟ้าเลือดเหลือเจ็ดพันโอ้โหอีกนาน ไอ้อย่างมันนะไอ้บ้านเมืองแตกหมดเลยทุกคนดูดิไอ้เหี้ย มาดิโอ้ได้อารมณ์เป็นไททันเลยฮะบ้านเมืองนี่แบบถล่มทลายหมดเลยผมบอกไปเลยฮะเวลาสู้กันเนี่ย ลุงบอกโอ้โหผมตายไปสี่ห้ารอบเลยนะทุกคน เอ้ยไปไหนแล้ว เอ้ยหาย โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยใครใครปล่อยควันวะเนี่ยโอ้ในด้านมือมาเอ้าฟีด้าหายฟีด้าตายแล้วเหรอยังเนี่ยท้องฟ้ายังไม่เปลี่ยนเลย เอาแล้วฟีด้าหายไปไหนวะเอาฟีด้าตาย มันตายหรือว่าหมดมันหมดเวลาวะผมผมไม่เห็น เอา เอาเรียบร้อย อะไรวะมันตายหรือว่าหมดเวลาวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคืออยู่ๆมันก็หายอ่ะ น่าหมดเวลาปะ หรือว่ามันกลายเป็นคนอยู่แถวนี้วะผมดูว่ามันฮะ ก็ไม่มีนะ เอาง่ายๆนะครับผมนะก็เป็นการอัปเดตของแมปใหม่ก็แล้วกันนะครับที่มันมีเอ่อฟรีดงฟรีด้ามีเอเลนเข้ามาแล้วนะครับผมจริงๆมันก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรอัปเดตใหม่นะครับผมก็เป็นการรีเมคอะไรอย่างงี้ remake map นะฮะก็มันสมควรที่จะต้องเอาเข้ามาอยู่แล้วนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะก็ถือว่าพามาดูกันแล้วกันว่ามันมีจริงนะฮะมันถือว่ามันเข้ามาแล้วกันแล้วกันซึ่งมันก็ไม่ถือมันก็ไม่ถือว่าเป็นการอัปเดตใหม่นะจริงๆอ่ะเพราะว่า เอ้ยยังมีไททันธรรมดาอยู่เหรอแต่ว่า ฟีด้าหายไปแล้วเอ้ยมันไล่ตีผม โอเคนะก็ไปผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะฮะก็เอเลนอะไรก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่แบบสงสัยนะว่าเอเลนมันเป็นยังไงนะครับผมนะก็หาดูในช่องผมได้เลยนะเพราะช่องผมรีวิวไปแล้วนะครับผมนะโอเคบายครับผม